สวัสดีนะคะ ตอนนี้งามโชคฝนตกดูค่ะ แฉะเปียกหมดเลย ดูแม่วาด ลมแรงมากเลยนะคะวันนี้ ดูต้นหญ้าแบบ ล้มเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มไม่ค่อยลมเท่าไหร่แล้ว แต่ก็ยังมีลมอยู่เนาะ ก็น่าจะเป็นพายุนะคะ ก็ร้อนอบอ้าวมาหลายวันเนาะ วันนี้ก็ ฝนตกมา ทำให้งามโชคเล่นโคลน <laughs> ดูค่ะ โอ้ ถูกใจบักหลาเลย เอาแล้ว งัดดินแล้วค่ะตอนนี้ นี่ เล่นน้ำฝนแล้ว นี่ โอ้ยโอ้ย ยังไม่คึกคักเท่าไหร่นะคะ หนาวไหมลูก ลมแรงด้วย โอ้ ก่อนที่ฝนจะตกลมแบบ โอ้ มืดหมดเลยนะคะ ฝุ่นตลบอบอวนมาเลยนะคะ จนแบบต้องพากันวิ่งเข้าบ้านนะคะ เก็บของวิ่งเข้าบ้านกันเลยทีเดียว ฝนก็สาดเข้ามานะคะ เพราะว่าเราไม่มีกันสาดเนาะ ทำให้ฝนสาดเข้ามาเปียกอลาหมดเลย เปียกงามโชคหมดเลยนะคะ <laughs> แฉะที่นอนหมดแล้วตอนนี้ ดินทรายพ่อเอามาไว้ให้งามโชค ฝึกเนาะ เหมือนไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะ ไงลูก หนาวไหมครับ นี่ ปกติงามโชคจะเล่นแบบคึกคักนะ เป็นยังไงวันนี้ เหมือนไม่ค่อยครึกครื้นยังไง หนาวเนาะ โอ้ยล่ะจะปรับสภาพไม่ทันหรอกเนี่ย เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ฝนตกนะ เบิ่งบงยัวละเชะเบิดเลย <coughs> งามบอกว่าหนาวครับคุณแม่ โอ้ ลมหนาวมาแล้ว เป็นจั่งใดเนาะ เด็กน้อยข่อยมื้อนี้ ถืกฝนแต่บ่คึก ยืนชิวๆ บ่คึกเลย ปกติงามโชคนี่ เจอฝนแบบนี้นี่จะเล่นขี้โม้ อิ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 แล้วนะคะตอนนี้ แต่วันนี้ดูเขาแบบ ตั้งแต่เข้าเรียนมานี่รู้สึกว่าสำรวมขึ้นนะคะ สำรวมขึ้นมาก แม่วาดขยี้ตาแล้ว <laughs> แฉะหมดเลย ผมเปียกหมดแล้ว <coughs> โฮเล่สิแฉะเนาะ แล้วแบบ ที่เขาก็เต็มเนาะ นะคะ โอ้ มืดหมดเลยเนาะ หมดแรงนะคะ นะ หมอบลงแล้ว หมอบลงแล้ว เออ เออ งัดดินก่อน เอ้ย ซึ่งคุณพ่อก็ไปไล่เป็ดนะคะ ไล่เป็ดเข้าคอกเนาะ คุณตาก็ไม่สบายนะคะ คุณตาก็มีอาการไข้นะคะ อาการไข้ขึ้นเนาะ ก็คุณหมอก็ได้มาดูถึงที่บ้านแล้วนะคะ เป็นไงลูก ไม่ครึกครื้นเลยวันนี้ <laughs> อ๋อ ยืดตัวเบาๆ ดูแม่วาด ดูแม่วาด เออ <laughs> ส่ายหัวดอกแดกดอกแดกอีก ลมแรงมากนะคะ โอ้ หนาวเลยเนาะ งามเนาะ งามหนาวแล้วมื้อนี้ เอาละ ข่อยหนาวแล้วคุณแม่ ชานก็ไม่มี ฝนก็สาดเปียกเนาะลูกเนาะ โอ้ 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 ลมแรง ฝนสาดเข้ามานะคะ ด้วย นี่ แชร์ไปเลย หนาวนำเด้อค่ะ นี่ ว่ากะไร โอ้ ดูพี่งามง่วงเหรอลูก โดนฝนแล้วง่วงหรือเปล่าเนี่ย อะ เด็กน้อยถืกฝนสิเป็นไข้บ่น้อ โอ้ ดูพ่อเล่ขยับตัวแต่ละที พ่อเล่จะทำอะไร วันนี้งามโชคเรียบร้อยเป็นพิเศษนะคะ โวลา เป็นยังไงลูก วันนี้นอนสองรอบเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเนาะ นอนกลางวันสองรอบนะคะ เออ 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 คัน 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 นะ คัน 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 นี่ งามโชคคัน เอ้ย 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 เออ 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 เอ้ย เออ เล่นแบบน่ารักน่ารักนะคะ ปกติงามโชคจะเล่นตีลังกาเนาะ แต่พักหลังมานี้ไม่เห็นตีลังกาเนาะ ไม่เห็นแบบว่า ท่าแบบที่เขาเคยทำอะ ไม่เห็นแล้วนะคะ ตั้งแต่เข้าเรียนมา คือการเข้าโรงเรียนก็ทำให้เด็กเรียบร้อยขึ้นเนาะนะคะ เอาแล้ว นี่ โอ้ เสียงกรบๆ เลยนะ ระวัง ระวัง งาน้อยๆ หักอะหรอก แค่นี้ ปกตินางนี่จะ โอ้ ขานี่จะฟาดงวงฟาดงานะ แต่วันนี้นางไม่มีอาการเลยนะคะ นางเรียบร้อย เหมือนผ้าพับไว้เลยค่ะ ก็บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้ฝนตกเนาะ พายุเข้านะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แม่ๆ ทุกท่านนะคะ ก็เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะจ๊ะ ในช่องงามโชค Family กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องงามโชคและครอบครัวกันด้วยนะคะผม สวัสดีค่ะ